มีวันนี้แล้วที่ได้เจอกันนะครับผมก็โชคดีไป
คุณทีใกล้จบแล้วนะ
เออเออเออ
เออ
เออเออ ไม่ อ๋อ
อ๋อมา
เอามา
อ๋อ
เพิ่มพูนรู้ป่ะเมื่อกี้เขาก็ซิปมามันตัวละตัวละสามหมื่นนะ
เอา เธอจะให้ฉันจ่ายไหมล่ะ
พูดเล่นพูดเล่นไม่ไม่ไม่รู้ราคาเหมือนกัน
วันนี้ happy กันไหมครับ ก็ขอบคุณ ชั้นสองด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มามาก
ใช่
ใช่ก็ดีใจมากๆทั้งคนที่อยู่กับพวกเรามานานแล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาด้วยครับ
ครับคือแบบเออเราเราดีใจมากนะวันนี้แบบเซอร์ไพรส์มากคือว่า เออคือเราก็เคยมาอีเวนท์ที่ King Power เนาะคือ
ใช่ช่วงปีที่แล้ว
ก็ ใช่แบบเราก็เคยมาตรงนี้แล้วก็คนมันก็เต็มแต่ว่าครั้งนี้เป็น ครั้งที่คนเยอะมากจริงๆเพราะว่าตอนเดินเข้ามามันล้นออกไปข้างนอกห้างเลย
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เอ่อไม่ว่าจะติดตามมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามาเพิ่งมาเจอกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คือผมไม่อยากพูดคำนี้ว่าผมเห็นว่ามันมีคนบนไว้ว่าโกนคิ้วถ้าพูดคำนี้แต่ว่า แต่ว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว นะครับผมไว้เจอกันครับ
อ๋อ ขอดังๆนี่เราเข้าสู่ครอบครัวตัวพีจะโกนคิ้วบ้าง
ครับผมก็ ครับ ครับผม
ยังไงก็ขอ
ขอให้
คริสต์มาสนี้
คนที่โกนคิ้วออกไม่ใช่ ขอขอขอให้ทุกคนเอ่อ มีความสุขนะครับผมเอ่ออยู่กับพวกเราก็อยู่ด้วยความสบายใจนะครับผม
ครับผมใช่ก็ขอให้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆ
ครับ
พวกเราก็จะตั้งใจทำผลงานดีๆให้ทุกคนได้คอยติดตามตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผม
ไหนใครรอดู อี พี เจ็ดอยู่บ้างขอเสียงหน่อย รอด้วยเหรอรอด้วยเหรอรอด้วยเหรอ อ่าโอเค
เออ สายหัวไม่ได้ใช้อารมณ์
ไม่ใช่ใส่หัวใส่หัวไม่ใช่ไม่ดู
ไม่ได้ใช้อารมณ์ทำไงนะที่สอนไปไม่ได้ใช้อารมณ์
อ่ะ หนึ่งสองสามไม่ได้เชื่อหรอก อ่า
สะบัดหัวสะบัดหัวไม่ได้ใช้อารมณ์
อืมโอ้โห อ๋อเออเออ
เออ
เออ เออ
เก่งมาก
เออ อันนี้ได้ใครมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ยแล้วได้ได้อะไรจากนี่มาบ้างเลย อ๋อ
เอาได้ได้มารยาทที่ดีงามได้มารยาทที่ดีงามเออ ครับก็ดีดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนจริงๆจริงๆนะ
ใช่ครับใช่ รู้สึกว่าคุณทีเร็วมากจะจบแล้วเลยแค่สี่ตอนเอง
ใช่ ใช่ จริง
เออเศร้าไหมจะจบแล้ว จะคิดถึงทีเอ้ยเศร้าแน่เปล่า
ทีเอ้ย
เอ้ย
ครับแต่ว่าเออรอดูนะครับผมก็เดี๋ยวมีมีอะไรสนุกสนุกมาอีกนะครับผมใน
ครับ
อี พี หน้าๆก็มีทั้งซีนตลกมีทั้งเอ่อ
ครบรถครบรถ
ครบรถครบครบรถครบรถนะครับผมมีทุกอย่างเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามดูกันด้วยนะจ๊ะ
ครบรถครบรถ อ่า
ครับ ครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะก็ปีนี้ก็เป็นงานงานงานเปิดงานสุดท้ายแล้วเนาะใช่ไหมได้เจอกัน
ใช่ ใช่ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆใช่ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมชอบมากคริสต์มาสแล้วยิ่งได้มาเจอทุกคนอีกก็ยิ่ง happy เลย
ใช่
ใช่
ก็ดีใจนะครับผมที่ได้มาเจอทุกคนนะครับก็จริงๆแล้วพวกผมก็เหลืออีกไม่กี่ภารกิจแล้วแหละปีนี้นะครับผมก็ใครพร้อมมาเจอกันปีหน้าขอขอยกมือคนไปต่อด้วยกันปีหน้าหน่อยได้ไหม ไปต่อด้วยกันนะ
ส่วนที่ผมใครอยากไปต่อพวกเราบ้าง
ครับผม ก็ยินดีนะครับผมก็สนุกมากๆเลยที่เอ่อที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้และที่ได้เจอทุกคนนะจ๊ะ
อ่า
อืมครับอะไรครับ อะไร
ด้อมเราเป็น introvert กันเหรอสรุป อยากทำนี้เป็น extrovert กันบ้างไหม
ไม่เหรอ จริงว่าไม่เลยเหรอไม่ไม่มีความอยากจะเป็น extrovert กันเลยเหรอ
extrovert แบบเออ yeah
อ่ะลองลองแบบปลุกความ extrovert ในตัวคุณหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม ผมผมว่าแป๊บนึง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  ผมว่าอาจจะยังน้อยไปนิดนึง เอางี้ เนี่ยขอขอให้ขอให้ชื่นใจนิดนึงในเมื่อเป็นแบบเอ่อครั้งแรกที่ได้เจอหลายๆคนเนาะ ขอเสียงสุดปอดแล้วกันในไหนในไม่ในในไหนหลังจากนี้ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ไปทำงานแล้วไง หรือว่าเพราะว่ายังอยู่ที่มหาลัย
สุด คน
อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ อะไรต้องแตะตัวกันถึงจะทำได้
ตามคุณแล้วผมแตะตัวคุณไปแล้วตามคุณแตะตัวผมบ้าง
คุณนะ แป๊บนึงคุณคุณคุณหญิงปณิกรคุณคุณฮอปทำไมอ่ะ
พี่ก็เป็นความเยอะ โอ้ พี่ก็เป็นความเยอะ
โอ้โห
มันคงจะเป็นความสุขจนล้นออกปากแล้วสินะ
ถ้าแค่นี้ยังขนาดนี้ Final อี พี จะขนาดไหนเนาะ
Final อี พี เปิดตัวแกล้งเลยตอนนี้
ก็ก็ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะทุกคนที่เอ่อ บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาเนาะแต่ว่าเราเราเปรียบเราสองคนเป็นรถไฟเนาะก็จะคอยแวะตามสถานีต่างๆแล้วมีคนขึ้นมีคนลงแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ขึ้นมาในสถานีมีสติบนเวทีนะครับผมแล้วก็เอ่อไว้เจอกันสถานีหน้านะครับเจอกันนะครับทุกคน
ครับผม ไว้เจอกันครับขอบคุณมากนะครับทุกคนั
คร บ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องคืนพื้นที่ให้ King Power แล้วเดี๋ยวเดินไปลาทุกคนดีกว่าเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
อ่า ครับ
บ๊ายบายทุกคน เจอกันนะ บ๊ายบายไปกันดีกว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอะไรครับ อะไรครับผม สวัสดีครับทำไมครับไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันบ๊ายบาย
ครับ